เด็กหัดเดิน มีเฮกัดเดินแล้วครับ มีเฮหัดเดินแล้วครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมเอาไปแล้วพี่ออกข้างนอกแล้วพี่ เก่งจังเลยครับเอาเจ้าเจ้าเจ้า เออเออเออ เออ เออ เออเดิน เดินไป ไป ไป เออ เออ เก่งแต่ผี <laughs> ได้ตั้งไก่ เออเออ โอ้นี่แหละแนวหันยางว่าได้ไปซื้อยาก <laughs> เอานี่ละหัดยางว่าได้ไปซื้อยากเด้อครับเด้อ
เฮ้ยอยากไป
เหลียวอีก
เดินตรงอย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียว โอ้ขาแล้วผีขาแล้วผี เออไปได้แล้วเว้ย
โอ้ย
บวนโอ้แล้วสิปีนบุญเนื้อบานนี่พูนน่ะพูนน่ะแล้วกะลาวเบิ่งอ่ะนะนั่น โอ้มันเก่งไง ไปนะ ปวด ไป ไปพูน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 หายายพูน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 เลี้ยวไปพูน โอ้ยแนวหัดยางบ่ได้ซื้อยากครับ